สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Annchan Show วันนี้น้องอัญจะมา แข่งเล่นเกม กับแม่สามเกมกัน เกมแรกแม่ชนะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Annchan Show วันนี้น้องอัญจะมา แข่งเล่นเกมกับแม่สามเกมกันเย้ ไม่รู้ไหมว่าอะไร
ไม่รู้เกมอะไร
เกมที่หนึ่งเกมกินคุกกี้ด้วยหน้าผาก
เกมคุกกี้ด้วยหน้าผาก
ใช่
อุ้ยจะได้กินไหมนะวันนี้
ไม่รู้
<laughs>
แล้วก็คือเอานี่นะเอาหน้าผากใช่ไหมใส่คุกกี้บนหน้าผากแล้วเราก็ทำหน้าแบบนี้แล้วให้มันเข้าปากเราก็ได้อีก point ต่อ1 point แล้วถ้าคนไหนกินได้เยอะมากที่สุดใน
ในเวลาเท่าไหร่ เอาแค่50 นาทีไหม50 วิ50 วิ
ประมาณ50 วิก็ชนะไปเลยเย้เกมที่หนึ่ง
จับเวลาใครกินเยอะกว่าชนะไปหนึ่ง
แล้วก็เกมที่สองก็คือเราจะ ปั่นจิ้งหรีด30 รอบแล้ว เราจะต้องเดินบนเลโก้ของน้องอัญที่มันไม่เหมือนเลโก้ปกติ
นี่เลย <laughs>
ที่มันใหญ่มาก
โอเค
แล้วก็เกมที่สามไม่ใช่เกมที่สามก็คือเราจะต้องอยู่บนกระดาษ ประมาณนี้ แล้วถ้าใครออกจากเส้นนี้มันก็จะลดไป
แล้วก็จะพับไปให้มันเล็กลงเรื่อยๆใช่ไหมจะยืนอยู่ประมาณกี่นาที
ใช่แล้วก็ลดไป ประมาณ1 นาทีไหม
1 นาทีใช่ไหมโอเคเออ1 นาทีก็ได้อ่ะ1 นาที
ประมาณนี้นะคะแล้ว
3 รอบนะ
3 รอบ
ถ้าใครชนะล่ะชนะได้อะไรอ่ะ
3 รอบ คนชนะ คนแพ้ต้องฟังสิ่งที่คนชนะพูดค่ะเย้
ต้องตามใจคนชนะ1 วันใช่ไหมโอเค
ใช่ ทุกคนคิดว่าคนไหนจะชนะคะถ้าทุกคนคิดว่าแม่จะชนะกด1ถ้าใครคิดว่าน้องอัญจะชนะกด3ทุกคนมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ
โอเค let's go เกมแรกกัน
เราช้าๆเราจะเอาออกนะคะ มันมีเยอะให้เรามากเลย ประมาณ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
มี11 ชิ้น
เยอะมากเลย
โอเค
เราจะใช้คุกกี้นี้เพื่อทำเกมที่หนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
เอาละ
เดี๋ยวเราแม่ว่าเราแกะออกกันไหมแกะออกแล้วใส่กล่องมันจะได้แบบเร็วๆอ่ะดีไหม น้ำกี้นี้เลยไม่มีน้ำตาลนะ sugar free ค่ะทุกคน
หอมกิน butter
โอเคงั้นเริ่มเกมกันเลยไป
หอมอ่ะ เลย
สาดสาดแล้วทุกคน
ช่วยถอดด้วยหน่อย
เฮ้ยมันไม่ลงอ่ะ
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าหน้ามันนั่นเจ็บ
เฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่จะได้แล้วไม่จะได้แล้วทุกคน
เฮ้ย
ไม่จะได้แล้ว
แม่หนูมาตรงนี้แล้ว
อุ้ย ได้แล้วทุกคนได้แล้วแต่พอมันลงมาจากตาแล้วมันไม่ค่อยได้อ่ะ
ดูหน้ามันแม่
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีใครกินได้เลย ไม่ได้ห้ามันนะ
ขอบคุณมากเลย อันนี้ต่ออะไร ต่อเก็บได้ไหม
โอ้
โอ้ยตายแล้วจะได้กินไหม
ย ทำไมหนูไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มัน30 วิหรือ30 นาที โอ้นานไปแล้วเนี่ย30 นาทีใช่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่น้องอัน
แม่แม่ลองจับหน้าดูสิ แม่ไม่มันมากแม่ยังไม่อ่ะ
เอาใหม่ทำผิด
แม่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 อยู่แม่เหมือนแพนด้าเลยจริงเหรอ
อัน 1 นาทีพอ โอ้ยเมื่อกี้จับเวลาผิดทุกคน
มา
มันเป็น30 นาที
ทุกคนหน้าน้องอันก็คือ
พี่แต่ว่าขนาด30 นาทียังไม่ได้กินสักอันเลยนะ
แม่หนูอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะแม่หนูอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะแต่มันไม่มา
เออ โอเคนี่อันนี้60 วิจริงนี่อ้าว1 นาทีแล้ว 1 นาที
แม่เห็นไหมน้องน่ารักน่ารักไหมน่ารักมากเลย
เดี๋ยวไป1 นาทีตัดแล้วโอเคแล้ว โอ้ยโอ้ยแค่เดี๋ยวให้เราไปดู โอ๊ย ให้ดู เดี๋ยวเราไปทำงาน
แม่ดูสิมันแตกแล้ว
ไปเล่าใหม่
ไม่เอา
มันก็ได้ชิ้นเล็กดิ
แต่มันไม่เข้าตามันเข้าตามันแทงตาหนูอะ
อุ้ยเขากินได้เหรอแต่พอมันเข้ามาตรงตาแล้วมันเหมือนจะไปได้แต่พอแต่มันลงแก้วมันแบบ
แม่ชิ้นเล็กยังไม่ไปเลย
เฮ้ยเอ๊ะอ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 ะเอ๊ะ
ไม่ไหวอ่ะด้วย
เล่ เล่แม่ชนะกินได้หนึ่งชิ้นค่ะทุกคนนอนหนึ่งเลยหนึ่งชิ้นแล้ว
มาของหงอ่ะ จะดูหน้าตัวเองเหรอ
เกมแรกแม่ชนะค่ะทุกคนน่าจะได้ตามใจแม่แล้วอีก2 เกม
ไม่เป็นไรปั่นจิ้งหรีดละหนู
โอเคงั้นไปเกมต่อไป
ไปกันต่อ เกมแรกแม่ชนะไป เกมแรกแม่ชนะไป น้องอันแค่อ่อนๆไว้ให้ก่อนดูหน้าน้องอันนะ
แต่นี่แม่ต่อให้นะเนี่ย
ย้อนไปดูหน้าน้องอันเนี่ยอ่อนๆอันนั้นอ่อนๆถ้ามันดูเหลือแล้ว
ขอบคุณน้องอันเลย
ต่อไปเกมที่สอง Let's go ไปกันต่อ
Let's go แม่ชนะแน่นอนค่ะทุกคนคอมเมนต์เลยนะคะ
เอา ก่อน
กด1ให้แม่กด2ให้น้องอันค่ะ ด่านที่2ของเรา เลโก้ โลส ด่านที่2ใครเชียร์น้องอันกด1เอ้ยใครเชียร์แม่กด1เชียร์น้องอันกด2นะคะ โอเคใครจะก่อนไปยิงฉุบ ไปยิงฉุบดิ
ไปก่อน
ไม่
มา
เริ่มก่อนจะต้องปั่นจิ้งหรีดก่อนนะคะจิ้งหรีดเขาจะอย่างนี้ นี้เสร็จแล้วก็
2 4 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ๊ยเวียนหัว โอ๊ยโอ๊ย ไม่ไหวแล้วโลกคุณ โลกหมุนกันทุกคนค่ะ
แม่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแม่
เฮ้ยยังหมุนอยู่เลย เมื่อกี้จูสั่งนะ
这个就是两地三六，
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะทุกคน อ่ะดิทีมน้องอันบ้าง
หนูปั่นจิ้งหรีดไม่เป็น
นี่ เอางี้
อ่ะอันนี้
ก้มลงทีนี้น้องอันได้กี่รอบนะแม่ได้13น้องอันได้กี่รอบ2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่
11เดินไป
เฮ้ยอาจารย์
โลกหมุน
มันหนุนจริง
เมื่อกี้ใครชนะ เมื่อกี้ใครชนะคะทุกคนคอมเมนต์มาหน่อย
แม่ไปดูรูปกันแม่ไปดูรูปกัน
ด่านที่2เมื่อกี้เราดูวิดีโอกันแล้วค่ะทุกคน
ก็คือแม่ก็คือใช้การเดินแบบไม่ดี
แม่ก็คือต้องใช้โต๊ะกับกำแพงนะคะ
แต่เนี้ย ดูนะ
แต่ว่าเราเดินด้วยตัวเองได้นะคะ
แต่หนูก็คือ
โอเคงั้นเกมนี้ให้น้องอัญชนะไปนะคะทุกคน ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วย กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
เลย
โอเค งั้นเราไปด่านที่3กัน
เย้ แม่ด่านที่สามหนูสบาย
อะไรนะ
ด่านที่สามหนูสบาย
โอเค ไปด่านที่3กันค่ะทุกคน
ก็ แม่
เป็นกระดาษ A4 นะทุกคน A5 ไม่ใช่ A4 เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ขั้นแรกก็คือ ยืนแบบนี้ ขั้นที่2เราก็จะพับไป จนให้มันเล็กที่สุด เราจะยืนครั้งละ30วินะคะทุกคน 1 2 3 3ชิวๆเลยค่ะ
แม่ไม่ชิวแน่
สปีดได้แล้ว
Just money.
อะไรนะอะไร ไม่ใช่อะไรนะสตาร์บัค โอเค โอเคต่อไป เราจะพับเข้าอีกหนึ่ง โอเค จับเวลา1 2 3 ห้ามออกนะ ห้ามออกนะนี่ ของแม่ได้อยู่
นี่ไงของหนูก็ได้เห็นไหม
อย่าไว้
นี่เจ๊
ได้โอเคนะโอเคนะได้แล้วนะ
มันสูงบอก
เอาแม่หันหลังให้กล้องอ่ะ
ยังไม่ไหว
หันหลังให้กล้องค่ะทุกคน เย้ครบไป30 วิแล้ว โอเค
ต่อไปหนูคิดว่าแม่จะไม่ได้แล้วนะ
อันต่อไป นี่นะคะทุกคน เหลือเท่านี้ละเหลือเท่านี้ละ โอเคให้คิดก่อน ถ้าข้างฝั่งนี้น่าจะได้ เอาจังออกอยู่นะนั่นน่ะอ่ะเอายัง พร้อมยังห้ามจับโต๊ะดิ
待って待って、練習練習頑張って。
เลย
いいよ。
ถอดถุงเท้าไหม โอ้โห คาเมล่าอยู่ตรงนั้นผู้คนอยู่ตรงนั้นหนึ่ง สอง พร้อมนะเฮ้ยขานั้นออกอยู่เห็นไหมน่ะ
ฮะ
เท้าออกอยู่เห็นไหม
นี่ไง
น่ะนิ้วก้อยนิ้วก้อย โอเคเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม โอเค ไม่แพ้ค่ะทุกคน เกมนี้ไม่แพ้
เย้
หนักตูด
แม่นะแม่ดูสิมันติดเท้าหนูแล้ว
ไอ้จังนี่ยังไม่ถึงกำหนดเวลาเลยแต่ว่าเธอก็แพ้
ก็แม่ ไม่ก็แม่ออกไงหนูก็คิดว่ามัน
โอเคสรุปแล้ว
แต่หนูก็อยู่ยาวกว่าแม่นะคะ
อ๋องั้นก็
แม่ดูนะเมื่อกี้หนูแบบนี้นะ แม่แบบนี้
ติดเท้าด้วย
มันติดเท้าด้วยไง
สรุปแล้วเกมนี้ใครชนะ
นี่นะติดเลย
เอายกให้เขาก็ได้นะพูดเนาะ เนาะโอเค
あなたを切らすってこと？
ไม่แต่เธอก็นั่งลง สรุปแล้วแม่ชนะเกมแรก เกมที่สองใครชนะอันจางเกมที่สามใครชนะอันจางแปลว่า แม่จะต้องตามใจน้องอัน1 วัน
ใช่
โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
แชร์กด subscribe กับก้นก็
แล้วใครที่ทายถูกแม่จะเลือกมา1 คน เพื่อที่จะ
อินเทรน
<laughs> เดี๋ยวแม่ขอคิดก่อนนะ
เพื่อที่จะอะไร
แม่จะมีของขวัญให้
แม่うちのあげないでね。
สำหรับคนที่คอมเมนต์มาเท่านั้น
ใช่ ใช่แล้วถ้าเป็นผู้ชายก็ซื้อของผู้ชายไปคนเดียวแต่ถ้า เป็นผู้หญิงซื้อของหนูด้วยนะ
<laughs> เราไปดูก่อนนะคะ งั้นคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อน อันนี้จะตามให้แม่ตามใจเรื่องอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหน้านะคะ ว่าตามใจทั้งวันหนึ่งวัน ผู้ชนะหนึ่งวัน แม่จะต้องกระเป๋าแห้งแค่ไหนคะทุกคน
แห้งมากไม่มีสักบาท
<laughs> ดูคน ดูคนดีใจ ก็เท้าเขาเล็กกว่าเนาะทุกคนเนาะตัวเขาเล็กกว่าแม่หนักตูดอะ
หนูก็บอกแล้วไงว่าเท้าแม่ใหญ่
<laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าเสียท่าให้น้องอันเลยค่ะทุกคน